ไปยากนะซื่อๆอันนี้ ซอยจุบัดนี้เนาะ
คุยไปคุยมันดูได้ไหน
สีแนวเดียว
เอาละถ้วยดำ
บ่
แก้วน้อย
บ่มีบีมีแต่
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชม วันนี้ก็ยังอยู่ป่าคือเก่าอยู่ป่าเป็นมื้อที่สอง หากก็นอนป่าไปคืนหนึ่ง นอนก็ป๊อเตอลุกมากระหันตาขนาดพี่น้อง ยังไม่ได้ยลุกนะแต่ก็จะเป็นเพราะว่ามาหาของอยู่ของกินในป่านี่ แจ้งแล้วก็เดี๋ยวสิลุยหาละเช้าก่อน เพราะว่าฝนก็บ่ได้ตกนะ ก็เลยว่าสิอ้อลุยเลยนะ แต่ก่อนจะไปก็ กินกาแฟก่อน สรุปทีมงานเมื่อคืนนี่กะสุเพิ่นเฮามากะ มีได้นะสองคนก็ได้ สุเพิ่นก็มานแต่กระปาดคือเก่าละเก็บกระปาดมาน้อยนึง มีเจอนะ เห็นตัวที่สุเพิ่นไปลัดนะก็ เดี๋ยวตอนเช้าๆนี่กะ สิได้เลาะออกไปแถว แหล่ๆด่านนี่แหละ แหล่ด่านทั้งด่านพระจันทร์น้อยเลาะขึ้นเทิงพุ้น ทางพี่ก็ว่าอย่าไปทางน้องพี่เลาะก็พอดีว่ามี ทีมงานไปนอนสองจุนะ มีเขาบดอนแล้วก็เขาบวาดเด้ นอนอยู่ทางพี่นะ
จุ่มอยู่ในหันบ่ โอ้โหแล้วนอนอยู่กัน
หมูก็อยู่หันอีได้หมูกันนะ
หมูก็อยู่ของเขานอนโลด
เยอะเมื่อวานนี้ก็ได้ยิน อันบวาดเว้าเขาเอามาไล แต่ซุมเฮานี่ยังมีเจอนะหมูนะห้อยไม้ก็ยังมีเห็น เมื่อวานนี้เฮามาคำเด้ มีแม้นมาคำเนาะพี่น้องมาก็เว้นอยู่แต่ฮอดคำทางมันยากเด้ ฮะสิได้ออกไปเลยบัดนี้นะ ได้เวลา โอ้ เคิง นุ่งเสื้อใหญ่ได้หน่อยนึงมื้อนี้นะ อากาศมันเย็นตอนเช้า ไปฝนฟาดเสื้อกะพอแห้งอยู่ดอก ไปไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวพี่น้อง หลอดบ่เกือบนี่ดังเลย พอดีว่าคอยกะ ยังไม่ได้ห้าวตามตุยพี่น้อง ยังยาม ยังยางตามทางอยู่นะ หาเลาะเบิ่งห้อยมันก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็บ่ตก มืดอื้อตื้ออยู่พี่น้อง คือฝนสิตกนี่นะ เดี๋ยววันนี้สิ ย่างเข้าตุยก็พี่น้อง เลาะตามตุยนะ ระหว่างนี้ก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเดียวว่าสิเจอพี่เลยหรือบ่นะ สิไปได้ย่างตามทางแล้วปานนี้นะ ย่างตามดงเลย แต่ตามดงกะย่างง่ายอยู่เนื่องจากมันมีแบบนี้นะมันมีแบบทางงูทางควายตะเก้านะพี่น้อง ปลาหมาอันนี้พี่น้อง อืมตัว เห็นได้กินนี่นะ กระตับกินเลย เห็นกินแบบนี้นะ นี่กองกระพูนอยู่ เห็นเฮาพี่น้องเอ้ย กองสลานอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเหลียวเบิ่งว่าอยู่เทิงนี้มันมีอยู่บ่เห็นมันมีนี่ มื้อแรกมาก้านก็น่าจะเจอนะ เห็นตัวนี้นะ ป้อกินเมื่อคืนนี้เลยนี่ เมื่อคืนนี้ก็กิน น่าจะเป็นคือพี่น้องเอ้ย แต่เหลียวเบิ่งมามันอยู่เทิงยังมีเห็นนะ เกิดเห็นมื้อแรกนี้ชิมาเลาะก้านเบิ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ยมืดหน่อยหนึ่ง ฝนตกเลยพี่น้อง ตกแห้งแล้วนะ เสื้อเสื้อยาง ยางเลาะมากะยังมีเจอเนื้อเลยพี่น้องเอ้ย เจอแต่ประเภทนกนะ กับอันเจอต้นมะไม้ที่เห็นกินพี่น้องเอ้ยแต่จักสิเฮามาได้หรือไม่ได้ เพราะว่ายามมีจื้อเส้นทางที่ค่อยยางมานั้น มันเป็นแบบนี้พี่น้องเป็นดงเลยยางเลาะดงมา เห็นเสื้อจื้อนี่มือแรงพอได้การอยู่บางทรงนะ แต่มาไม้ก็จักมันยั่งมียั่งนะเพราะว่าเหลียวขึ้นเทิงมันเป็นอุ้มไม่มีเห็นนะเสื้อกันฝนรุ่นนี้ก็เห็นว่าเสื้อยางตามป่าก็มีเหมาะก็เลยพี่น้อง เนื่องจาก มันหาดง่ายมันเป็นยางบางนั่น หาดหมดแล้วนะ เดี๋ยว ได้ลงเมืองบรรณาสิหาสุดแบบมันเป็นสุดลายพราง เห็นเขาเจ้านุ่งสุดลายพรางแบบเสื้อกันฝนนี่แหละ หนารุ่นนั้นนะ เดี๋ยวหาเลาะเบิ่ง ไปเมืองรอบหน้าก่อน เสื้อซุปเสื้อเสื้อกันฝนนี่ก็ย่างไปกับไม่ได้เลยพี่น้องน้ำเกาะนะ เดี๋ยวให้ฝนเอิ้นก่อนจังย่างไปต่อพี่น้องนะหรือว่าฝนค่อยๆก่อนนี้ก่อน ฝนแห้งนะทรงนี้นะ ฝนคอยแล้วพี่น้อง ไปยากนะซื่อๆอันนี้มันเกาะหนามกันละ บนออกมาปโลเสียทางแล้วพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาอยู่หากินเลาะห้าบ่อนก่อน เฮาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จังว่าเดี๋ยวใหม่อีกเทื่อนึง เพราะว่า เริ่มเมยเลย เริ่มเยอะเข้าเลยน่าจะสายเติบเบิ่งทรงนะ เดินทางเฮามาฮอดที่พักเลย ทีมงานเฮายังมีเห็นเพิ่มมาจักคนเลย ข้อยก็มีแต่สิได้หานึ่งข้าวนึ่งน้ำท่าทีมงานนะ สำหรับการมาป่ารอบนี้นี่ซ้ำสีย่างพี่น้องเลย ก็ แต่ที่ย่างก็มีแม้นพี่เลยได้ทรงเซอร์ที่มันเป๊ะแหละเอามาย่างให้มันแห้งพอได้หนุ่งต่อนะ เอาไปตัวเลอเป๊ะตัวนั้น แห้งแล้วตัวนี้ก็ได้ มาฮอดแล้วก็หาเป็นเครื่องเป็นของพี่น้องนะ มาฮอดมีเฮิงเปเลอทางเบ้าคำสอนเพิ่นเฮามานะ เพิ่นก็ได้อยู่นะ ไอ้จับหางเพิ่นก็ได้สี่ขา สี่แข้งกระเหาะนะ ไอ้กระเหาะตัวหนึ่ง
ไม่หามได้หรอ
ได้ยินเสียงเพิ่นญาติมายายส้นไปหามได้ เราจัดกระเหาะว่ะ กระเหาะกับนกนกไม่ได้ซ้ำพอกะ หาสุ่มไฟเฮาแล้วนะ สุ่มไฟเฮาแล้วก็เบิ่งดู มาในขนาดย่างเป็นย่างเลย <laughs> เต็มค่าพี่น้องเลยเครื่องของทั้งหมด โอ้ แต่เมนูเฮามีอยู่ได้ นี่ล่ะพี่น้องเลย ล้างโหดก่อน โหดถือมาใหม่โหดไม่ได้ใช้งานเลย ว่าจะมาเอาโหดอันตัวป้าเป็นเดินเดินไปย่านโป้กิน หรือว่าย่านมันมีเห็นเมื่อชุดมันไปนะเห็นอยู่แต่ก็ ไม่ได้เบิ่งข้างในมันนะว่าโป้กินไม่กิน เข้าจนจะเต็มโหดพี่น้องเลย โหดจ้ะ ทางนอกมันจะตึงหนาวหน่อยนึงเนื่องจากโหดนี้ ปลาอยู่เฮิรนก็ไม่ได้ใช้นะ เต็มค่าเนาะว่าสอนเนาะ
อยู่
หากระเหาะตัวเดียวอยู่ค่านะ
ยางชื่อแล้วน้องเอ้ยยามนี้มา
เดี๋ยวเลิกพันใหญ่ เฮามาเลย
หมานผลคือเก่า
มานผลคือเก้าโอ้
อืม
ได้ยางเนาะ
เห็นแล้ว เห็นเป้าหมายแล้วมือแรงนะ
เป็นเลย เจอพี่เลย
หมาน้ำฝน
มาน้ำฝน
ห้อยเห็นกระตับกินนี่ได้
เฮาบ่ เออ
ไม่เห็นกระตับกินแปะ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 นะ
อยู่ทางเลย
สองกกสามกกมั้ง
แม่นแล้ว
อยู่ทางผู้
ฮะ
แม่นแล้วเอากระตับแล้วแม่น
เออกระตับแปะแปะแปะนะ
ทางทางพี่บ่
เออ
จะมาแต่พี่บ่เนี่ย
เออ
เออทางไปห้วยทรายพี่
บอกไปพูดนะครับพี่ทางซื้อไปนี่นะบ่ไปทางของซ้ายทางซื้อไปนะ
โอ้หนองพี่เลาะ
ตัวใส่ไม่เขาเอาอยู่หันบ่จากหนองบ่นะ
ทางทางลัดเจ้าหนองพี่เลาะ
ที่ มอเขานี่นะ
นั่งเลยวะทางลัด
ทางลาดบ่อนั่น
สิเลยนี่
เออ
ปีตรงนี้นะ
เออ
เออ พอก็เห็นคือเดียวมือแรงคอยสิพาจะไปการ
อ่า
มาเหลืองๆทำปูมือแหละ ทีมงานเอาเฮามาหมดสรุปบ่ท่องหมูพบ
หมูที่โซ่พังละ
หมูฮ้อง ฮ้องอีกเชียวเนาะ
เออหมูจะฮ้องใช่ละ
เออ พอตอนฝนตกนะวะ
ฝนตกเลยถือว่าถือว่า
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้หันเลย
ยัง
เออ
ยังทอคอยมีมีพบหมู
อีกห้าสิบแล้วได้หันเลยมันอ่ะนะ ฝนตกกระจากมันอยู่ตึผมบงกิ้วฮะมันยินมานี่
เออกัก
มันกักเฮาเลย
<laughs> มันเห็นก่อน
เฮาอันเห็นมันดุดในนี่แหละ
เออ
หมูนี่นี่แหละคำสอนว่าหมูดุดว่ะ สอนหา ยืนฟังในนี้ได้
อ่าตอน ตอนแรกพูดแล้วจังทัน
อีกเลย เออตัวแรกยังมีโอกาสหมูนะ
ตอนเช้ามีทันซ้ำ
สองซอปลายหมูนะ
เออผู้ดีลง
บริคักสมันนะยำคักแหละสมันนะอ่า
เขาก็เริ่มอายขึ้นแล้ว ดังไฟประเดี๋ยวอายเลยเขาก็เลยเพราะว่าฟืนโดนใหญ่เขากะซุกแล้วพี่น้อง ใส่เขาก็ ซอยก็ซอยแบบนี้รู้ได้มีมีอันเท่าซะเท่าสติ๊ปเลย นี่ก็ ซอยเข้าแล้วแล้วทางทีมงานมาโคเนื้อนะ เราสอนเพิ่นโคกระเหาะ โดนน้ำฮ้อนเอาเนาะ
อะไรตัวน้อยก็พูดน้อย
ตอนคนคักเลย บ่ทำ นะ โค เห็น
ส่วนหลายสัตว์นี้เลยเห็น
ลุมันเนาะ
ลูก
มีแมนมีแมนตัวเยอะอันนี้โลปลายป้ายเบิ่งส่งมีฮอดเอาส่ง
มันหอด
เอาเอาดีๆได้เอากรอบๆโคตัวน้อยย่ามือแรกบางที่มานตัวใหญ่ก็มีนะ เนาะบ่ทองเนาะ
เออ
บ่ทองนอจัดคือกระตับเบิ่ง
หางที่จะขาด
ทำนี้แล้วคอยเห็นแต่ก็ยาวก็ยาวก็ยาวคุณเลยกะ
ใหญ่กว่านี้เลยนะ
นี่ก็
อืม
ก็คือลูกปืน
ติดหนังละ
ตอนนี้ก็ไม่ซอดแต่โมแม่
เออ
เขาปรับเขาลืมเป็นมือหน่อย สั่งฟอยเท่าไหร่ ค่อย เออปุ้ยอะไร เหลียวบงหอตตอดเดือนนี้ก็ ตามหันฟัง
จะตีตอนไหน
ตายเลยตำแก้วครับพี่น้อง
น้อย
เสียดายแต่ไม่ได้เอามังพิษลุมา
บ่ยางสัมภาษณ์ขนาดไม่ไปเจอตัวกับไปย่างลงไปวิทย์ตอนนั้น เดี๋ยวออกมาแต่ละปลายนะโลกนั้นเราได้ เจอพ่ออยู่ทางนะมันอยู่ไกล
ใส่กี้
เดี๋ยวห้างเลยไปปาด
ปีนี้เนาะอากาศหนาว สีขามคักเนาะ เออ
โคกับโคตาฝนเนาะ ผมเขาไปเฮยอยู่นะผมนะ
ประเทศใหญ่กับห่มก็ดีนะ
<laughs> ผมนะเขาไปเฮยอยู่นะ
เปียกเลย
เนี่ย
พอแล้ว
สิ้นโสดเรียบร้อย จากทีมงานเขาสิเฮ็ดเมนูพี่เลยเนาะ
ก็ครัว
ปะโคปะ
โคกับว่า ประหาร หนังมันมีเนาะอ่อนโต
มันน้อยโพด
หัวคา
อ่าซอยจุจากบาทก่อนเด้อ ตับหวาน
กินนู่
บ่ทองล้างผักมาค่อยซิมก่อนแล้วบ่ทอง เจียวมะนาวนะ
เอาใส่อ่อนนี่บ่ทำเลย
นะ มะนาวก็เอาอยู่ทำมะนาวฮะ
ลองใส่อ่อนจากบาทมันดู แล้ว บอกมันเอาจากบาทเลย
ผักอยู่ไร ตับหวานบ่บ่ทอง
วานเนื้อหักเหมือนจัดไหมเพชร
เออ ซอยจุดูจะคำหนึ่ง
ใจคักแน่เนาะตัวละ
อืม ป้าปกบีรส ขมอำลำ
ให้ละผักนะ
มีเตะบ่คือมาเชื่อ
เขากินแล้วเนี่ย ตาบดิบนะ
คนดีไปแล้ว
มีพักอะไรมั้ย
เอาไหม
พี่นะ
มากรอบ
ป้าตัวห่างมันนะ
มีพักบีแต่
เอ้าอยู่ท้องพี่ยังว่าอยู่บีมัน
ผมทำ
ซอยจุบันนี้เนาะ
เอาเพชรจัดเธอเป็นจะซอยจุซอยเธอก่อน ไม่ได้เอาตัวเก่งมาเด้อ ตัวนี้มันน้อยอยู่
เดี๋ยวเราทำได้เอาเลย
มาทำป่ะ
โอ้ของกินเนาะห้องท้องเนี่ยอันนี้เนาะ ซอยจุไปก่อน
ทองทอง คุณเครื่องก็ซื้อนี่นะ
เอาปิ้งสำลา
ของแท้ทั้งหมด หาชิปหาชิปเนาะ
ตอนไหนไงได้ผมโน่ได้
เออมือเพื่อมือมันเนาะ
คุยใส่คุยมันดูได้ไหน
สีเนี่ยเดียว
เอาละถ้วยดำ
บ่
แก้วน้อย
บ่มีบีมีแต่
อืม
อืม บ่บีดบ่ให้บ่ทองมาแจกอ่ะ
โอ้ยพักกันหมดเลย
อืมคักคัก ห่อแบบคักๆดู มันขนาด
ตัวนี้น้อยน้ำมันเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อบได้ใช่ป่ะ
อ่าตัวถ้วยเกือบเริ่มเนาะ
เจียวแซ่บ
ส่วนเหนือโลกเริ่มเหนือกันนะ ปันทุน
ตัดกันลังพวกเรา
ทางงานไปหลายเติบ
ตัดขางไผ่
เอาอันนี้ก็ทางบ่าวถามเพิ่นฟักอบ ฟักอบเครื่องในกับโหมันพี่เหลือมันนี่นะประเภท
อย่างหญิงมัน
อ่ะ ได้ปิ้งไว้สองปิ้งบ่ โอ้ยังได้ปิ้งไว้อยู่เนาะ
อืม
กระเหาะตัวหนึ่งกับ อันนั้นแหละประเภทขากระดูก
มันลายอยู่นะเลยเลยกินซอยจุแล้วก็มาปิ้งไว้มันนี่จ้ะ
อ่ามันยังพอได้ปิ้งเนาะ
อืมพอได้
เก็บไว้กินบางที่ฝนตกเมื่อแรงไปเซอร์บีได้ก็
ไว้ แก้ไขนี่เนี่ย
<laughs> พอได้แก้ไขแก้คัดย้อนได้นะ
เยอะ
เอาซุดสีมือเด้อว่าทำเด้อ เอาซุดสีมือเด้อเอาแซ่บๆอบเห็นนะ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อนตอนแรงๆออกไปหาอยู่หากินอีกเทื่อนึงแต่สิเป็นในคลิปหน้าวิดีโอหน้าเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอท้ายพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชม